กลับมาเรื่องเรื่องเรื่องเตาเราเพราะฉะนั้นในในการที่ที่นับเมื่อกี้เราถึงอะไรนับหัวเตาใช่ไหมคนเป็นเราต้องใช้เลขที่เป็นหยาง เลขหยางคือเลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยเป็นเลขคี่ นะอ่ะอันนี้ก็ แต่สมมติถ้าเราเป็นร้านอาหารนะทำไง ร้านอาหารต้องใช้เตาเยอะสมมติยิ่งขายดียิ่งมีเตาเยอะใช่ไหม โดยปกติท่านอาจารย์จะหาเตาหลักให้เตาหนึ่ง ซึ่งเตาหลักที่ท่านอาจารย์หาให้เนี่ยส่วนใหญ่ท่านอาจารย์จะให้ใช้เป็นเตาอังโล แล้วก็เอาไว้ต้มน้ำเอาไว้ตุ๋น อะไรนิดหน่อยใช้เป็นพิธี อันนี้คือคือเตาที่เราทำเคล็ดไอ้ส่วนเตาอื่นเราถือว่าเป็นเตาที่เราใช้ทำธุรกิจ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมัน อ่ะมีอะไรอีกมีเรื่องจำนวนหัวเตาและเลขคี่ นะเพราะฉะนั้นห้ามไอ้เตาที่มีสองหัวอย่างเงี้ยเป็นเลขคู่ ไม่ใช้ ต้องไปหาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ทีนี้เนี่ยไอเนี่ยพอพอที่ต้องหาเพิ่มเนี่ยมันถึงมันถึงเมื่อกี้พี่เราถึงแยกแยะให้ดูก่อนว่าบางทีเราไปเอาเตาไฟฟ้าที่เป็นเหล็กมา เราจะนับเป็นหนึ่งเตาอย่างเงี้ยเอออย่างนี้เขาไม่นับ มันก็ยังเป็นสองหัวอยู่ นึกออกไหมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเตาแต่ว่าเขาเขาไม่ได้นับ นะถ้าหามาก็ต้องเป็นเตาที่ใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่ไม่ได้ได้ไหมไม่เกี่ยวผมบอกแล้วถ้าเสียเรานับหมดเลยว่ามันเสียแต่ถ้าดีเราเอามานับว่าเป็นเตาที่ใช้ได้ไหมเราไม่นับ งงไหมครับ งงเตาแก๊สสองหัว เตาไฟฟ้าหนึ่งอัน อย่างเนี้ยเวลาเรานับอ่ะมันมีคู่มันไม่มีคี่นะมันมีแค่สอง ไอ้เตาเนี้ยเราไม่ได้นับแต่เรานับตำแหน่งมันสมมติถ้าเตาที่มันไปตั้งทับมงคลเรา ก็เสีย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นคาบลูกคาบดอกที่เราไม่แน่ใจไม่ต้องทำเป็นง่ายที่สุดเตาแก๊สอันเดียวหัวเดียวหนึ่งอันถ้วนจบ เลือกมากนะอยากมีสามอันทำกับข้าวเยอะไปสั่งเตา วี หนึ่งหกแปด ไปไหนแล้วเตา วี หนึ่งหกแปด หนึ่งอันเป็นสีเขียวด้วยมีสามหัวจบ เตาอื่นๆเก็บออกให้หมดไม่ต้องใช้ ง่ายไหมง่ายเออเพราะฉะนั้นอย่าไปแก้ไขเปลี่ยนเลย นะ อืมเจ้าของเตามาเรียนด้วย ยังสั่งได้อยู่นะยังขายแต่ขายเฉพาะพวกเราแล้วไม่ขายคนอื่นด้วย ใช่ไหมพี่ขายพวกเราคนเดียวนะ เพราะคนอื่นเขาก็ไม่รู้เราไปซื้อมีหัวเตาให้เลือกด้วยนะมีทั้งด้านตรงด้านซ้ายและด้านขวาเลือกเอาว่าจะให้หันปากเตาไปทางไหนต้องไปปรึกษากับทีมงานแล้วก็ไปสั่งพี่เขา เห็นไหมอันนี้เข้าใจดีนะไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะว่ามันมันเป็น จำนวนมันไม่คุ้ม แต่ว่าทำเพื่อ จะลงวิชาท่านอาจารย์ว่ามันมี แล้วสามารถที่จะสั่งได้ถูกต้องตามหลักสีเขียวอ่อนๆ ไม่มันไม่วาว อ่านี่คือเตาฮวงจุ้ยหนึ่งหัวก็มีใช่ไหมพี่ มีไหมไม่มีมีสามเลยนะ หัวเดียวไม่เอา อ๋อเคลือบแล้วไม่ดี ครับ อืม หนึ่ง เตาอบ ครับ ครับ เอาหัวมันมีกี่มันมีกี่เปลว เออนั่นก็โอเคแล้วมันก็เป็นอย่างแล้วพอแล้วอันอื่นก็ไม่ต้องไปนับมัน ก็ผมบอกแล้วถ้ามันอยู่ในช่องถ้ามันอยู่ในช่องที่มันเป็นมงคลมันก็ไม่ดี นึกออกไหมคือคือเผื่อไว้อะมันมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีคือสมัยโบราณมันไม่ซับซ้อนเหมือนสมัยเนี้ยนึกออกไหมสมัยโบราณกูก็มีเตาอันเดียวแล้วก็เป็นเตานี่แหละก็ใช้แค่นี้แหละมันก็ตั้งง่ายๆไงแต่เดี๋ยวนี้มีเตา ไมโครเวฟมีเตาอบมีเตาติ้งมีเตาเป่า แอร์เออมีเยอะ มันก็ลำบากอะไรที่มันไม่ได้ใช้มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมี อะไรที่มันมีมันก็ควรจะอยู่ในหลักการที่มันถูกต้อง เออแค่นั้นเอง นะอะไรที่มากเกินไปก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปคำนวณมันเพราะงั้นเดี๋ยวไม่จบ เราเอาเตาหลักที่มีเปลวไฟแล้วเราใช้เตานั้นเป็นหลัก พยายามลดมัน นะแต่ถ้าเราเลือกได้เราเรียนรู้เราเข้าใจเราพยายาม ขยับให้มันเข้าที่มัน มันก็จะดีกว่า ไม่ต้องกังวล <coughs> นะมีอะไรอีก นะเตาต้องเป็นเลขคี่ใช่ไหม เตาที่ฝังลงไปไม่ดี คือ หมู่บ้านน่ะเขาจะชอบทำหลุมยุบ แล้วก็ให้เราซื้อเตามาระหว่างมันจะพอดี เออมันเหมือนกับเอาเตาฝังลงไปในหลุมอะ เปรียบเทียบนึกภาพออกไหมเออมันจะมีหลุมนะ แบบเนี้ยไม่ดี อาจารย์ให้วางไว้ไว้บนพื้นเขาไม่ให้ไว้แต่มันก็จะมีอีก อีกแบบหนึ่งที่มีเคาน์เตอร์แล้วเจาะรูแล้วเอาเตาฝังลงไปเลยให้มันโผล่มาจากหัวเตาแบบเนี้ยมันไม่เห็นส่วนที่มันจมไปอยู่ข้างในอ่ะมันโผล่มาจากหัวเตากับสวิตช์อย่างนี้อย่างนี้ก็ยังโอเคมากกว่าเตาที่มีร่องแล้วมองเห็นว่ามันฝังลงไปในหลุม ทำหน้างง งงไหม ใครงงถามเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านผมเป็นแบบนี้ยกมือถามเลยจะได้แชร์จะได้แบ่ง นึกออกไหมเตาที่เดี๋ยวนี้เขาออกแบบอ่ะมันจะมีเคาน์เตอร์ใช่ไหม แล้วเขาก็เจาะมาเรียบร้อยยกเตามาแล้วก็ฝังลงไปเลยทั้งหัวแล้วมันก็จะไม่เห็นเลยมันจะเห็นแต่ ขอบเตาขึ้นมา เอออย่างนี้โอเคแต่เตาแบบโบราณที่เราก่อเคาน์เตอร์เองแล้วเขาก่อไปเป็นช่อง ยุบเข้าไปแล้วเอาเตามาซุกเข้าไปข้างในอย่างนี้เหมือนเตามันอยู่ต่ำลงไปอย่างนี้ไม่ดี มันไม่ดีมีสองเหตุผลหนึ่งคือมันอยู่มันเหมือนกับถูกฝังลงไปสองคือมันมีมุมมุมแหลมของของช่อง มันก็เป็นพิฆาตเตา <coughs> มีอะไรอีกที่มันเกี่ยวกับเรื่องเตาแล้วเราจะได้ สังคายนากันทีเดียว ใต้เตาต้องสะอาดเสมอห้ามสกปรกจริงๆไม่ใช่ต้องเฉพาะใต้เตาเตาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องสะอาด ห้ามสกปรก ต้องการเตาในตำนาน เออถ้าตาโตมีส่งให้เคนนะ เอออย่างเงี้ยเนี่ยเงี้ยเนี่ยเตาอยู่ในหลุม คือไอ้หัวเตาเนี่ยมันดีไซน์ออกมาให้ฝังเข้าไปนะ แต่ว่าเอาไปตั้งในหลุม อย่างนี้เป็นอัปมงคล แล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือ เดี๋ยวนี้ชอบมีตู้มีชั้นใส่ของอยู่แขวนบนผนังเพื่อประหยัดพื้นที่ใช่ไหม เออแล้วสันของตู้มุมแหลมอะมันพิฆาตมาที่เตา อย่างนี้เรื่องใหญ่ <coughs> ป๋าเคยเล่าให้ฟังแล้วมีเคสหนึ่งที่ลูกศิษย์อาจารย์ที่ทำจิวเวลรี่ พอปรับฮวงจุ้ยไปเรียบร้อยแล้วแล้วทำไปสักพักหนึ่งแล้วมันสะดุดมันนิ่งเนี่ยมันขายของไม่ได้เลย ก็ไปหาตั้งหลายจุดหลายตำแหน่งไม่เจอนะไม่รู้ว่าอะไรมันเสีย เออนี่เตาในตำนาน เนาะ เขาอาจจะถือเคล็ดก็ได้ว่าห้ามเช็ดเตา หืม เออสุขภาพไม่ค่อยดีทั้งบ้าน เตามีผลกับเรื่องการทำมาหากินกับเรื่องสุขภาพ นะเตาเป็นตัวแทนของเรื่องสุขภาพด้วยเป็นการทำมาหากิน <coughs> โอ้สุดยอด โอ้โหลูกหนึ่งนี่พอแล้วนี่อธิบายได้ยันลูกเลยเนี่ย คือเขาบอกว่าเช็ดแล้วเดี๋ยวมันก็เลอะ ใช่ใช่ตอนนั้นเขาคิดว่าอย่างนี้เดี๋ยวมันก็เลอะอีกก็ทำทุกวันก็ปล่อยมัน พอปล่อยมันมันก็ยิ่งเริ่มเยอะเริ่มเยอะก็เช็ดไม่ออกก็ปล่อยมันอีกเออ คือไอ้เหนียวเหนียวเนี่ยมันลำบากนะคือบ้านสมัยก่อนนะไม่ไม่ค่อยเป็น บ้านโบราณบ้านบ้านนอกใช้น้ำมันหมูอะ ผนังเนี่ยผนังหรือว่าพื้นหรือว่าอะไรเนี่ยเราเอาผ้าน้ำอุ่นผ้าร้อนๆเนี่ยเช็ดมันก็ออก แต่ถ้าเราตั้งแต่เราเปลี่ยนมาใช้น้ำมันพืชเนี่ยน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันอะไรเนี่ย พอมันเป็นคราบเหนียวนะ เช็ดไม่ออก อันนั้นโอเคแต่ถ้ามันทิ้งไว้ไอ้ไอ้นี่ห้ามให้มันแห้งไง เออเหมือนเราเอาเอาเอาน้ำมันพืชใส่จานอ่ะแล้วเราทิ้งไว้ให้มันแห้งอ่ะลองไปล้างดูดิโอ้ล้างไม่ออกกว่าจะออกนี่ขัดแล้วขัดอีกนะ เออแต่ถ้าเป็นน้ำมันหมูอย่างเงี้ยเออ ล้างล้างง่ายมันมันออกง่ายนี่คือการการเกาะของมัน แล้วมันไปอยู่ในในลำไส้เราคิดดูดิมันจะออกไหม มันก็เกาะเป็น เห็นไหมโดนโดนฝรั่งหลอก ฝรั่งบอกว่าถั่วมันถั่วเหลืองดีกว่าอะไรเงี้ยน้ำมันเออพวกนี้ไม่ดี อ่ะพอละเดี๋ยวกินข้าวไม่ลง เขาเมื่อเกิดสงสัยว่าเขาทำกับข้าวแล้วเขาจะกินได้ไหมเนี่ย เราชินนะ เอาละอันนี้เราไม่ว่ากันอันนี้คือเขาไม่รู้แล้วกันแล้วก็เราให้ว่าเพราะฉะนั้นโดยโดยเฉพาะใต้เตานะ อันนี้เขาเคลือบมา อันนี้เขาเคลือบ โดยเฉพาะใต้เตาห้ามสกปรก นะครับเตาเป็นตัวแทนของผู้หญิงในบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นเจ้าบ้านหญิง บางครั้งเนี่ยถ้ามันเสมอกันหรือว่าเราเลือกไม่ได้ว่าจะให้ใครเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนะ ท่านอาจารย์มักจะใช้ เตียงหรือตำแหน่งอื่นๆเป็นผู้ชาย แต่เตาเนี่ยท่านอาจารย์จะเลือกให้ผู้หญิง เพราะในในสมัยโบราณเนี่ยเตาเนี่ยเป็นเรื่องของผู้หญิง อ่า ยังเห็นยัง ยังไม่เลิกนี่มันมันประทับใจมากถ้าโตมถ่ายมากี่รูปเนี่ย ห้ามห้ามนะเตาพวกนี้ต้องทำความสะอาด ครับอันนั้นไม่ดีครับ มีบ้านที่ขอนแก่นจำได้ไหม ขอนแก่นหรืออีสานที่เราไปตรวจแล้วเขาติดๆหน่อยแล้วเขาเขามีเตา อบไอ้โดมนะอยู่หลังบ้านตรงมุมอ่ะแล้วก็มีปล่องขึ้นมาอาจารย์ก็บอกนั่นนะเอาศพเข้าไปใส่ปุ๊บเผาได้เลย เออเตาพิซซ่าเตาที่มันนะ นั่นแหละห้าม <laughs> นี่บ้านนี้องค์ประกอบพร้อมเลยเปิดเข้าบ้านแล้วบ้านปุ๊บเจอโลงศพมัมมี่ ข้างหลังมีเตา ข้างหน้ามีโลง จริง โอ้พี่ที่พูดนี่ให้ฟังนี่พี่อย่าคิดว่ามันไม่มี บ้านลูกศิษย์ที่มีสารพัดทุกอย่างที่มันคิดว่าไม่มี อืม มีเยอะ ส้วมเนี่ยที่แบบต้องปีนขึ้นบันไดไปนั่งขี้ข้างบนนี่เคยเห็นไหม ฮะ จริงๆเหมือนขึ้นพี่ขึ้นบันไดประมาณสักสามขั้นแล้วพี่ไปนั่ง ชักโครกอยู่ข้างบน พี่ห้ามเผลอหลับนะ อันนั้นนั้นล่มจมเลยนะถึงขั้นเจ๊ง อาจารย์เรียกว่าส้วมนั่งบัลลังก์คือสมมติอย่างบ้านเราสมัยโบราณนี้เวลาเราทำส้วมซึมอ่ะเราจะเราจะทำให้มันสูงขึ้นมาแล้วก็เอาส้วมฝังไว้นึกออกไหม เออทีนี้พอพอเราเปลี่ยนเป็น รุ่นใหม่เราเอาส้วมซึมออก แล้วเราเอาชักโครกเข้าไปใส่แทนไอ้แบบนี้ก็ไม่ดีนะเป็นอัปมงคล มันเหมือนกับปีนขึ้นไปหนึ่งขั้นแล้วก็ไปนั่งห้องน้ำนี้อาจารย์เรียกว่านั่งบัลลังก์อ่ะไม่ดี เห็นไหมโอ้รู้เสียใจมีแล้วก็มีแบบ เดินลงไปปุ๊บกลางบ้านยุบบุ๋มลงไปแล้วก็เป็นโต๊ะรับแขก มี โอ้โหแหมมีอีกอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ประทับใจนี่นี่ส้วมในตำนานเหมือนกัน อยู่หัวเตียง อันนี้ผนังนี้เป็นชักโครกหัวเตียงก็หันไปหาชักโครก แล้วก็ไม่มีไม่มีประตูห้องน้ำไม่มีผนังอะไรเลยยกเว้นไอ้แท่งนี้อันเดียวเพื่อเอาชักโครกไว้พิงแล้วก็เอาหัวเตียงมาพิงแท่งนี้ด้วย เขาเป็นคนเปิดเผย ไอ้คนนอนหนึ่งไอ้คนหนึ่งมานั่งก็กดไปก็ดังน้ำไหลก็ ไม่รู้มันออกแบบได้ยังไง เก่งมากแต่ก็เจ๊ง เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่ามีสารพัดแหละที่คุณคิดไม่ถึงว่าจะมีในโลกมนุษย์นี้ เวลาไปตรวจฮวงจุ้ยแล้วมีหมดเลย อ่ะนะกลับมาเรื่องเตานะเรื่องเตามีมีอะไรสงสัยเอาเฉพาะหัวตัวเตาก่อนนะ แล้วก็ที่พี่เราบอกว่าต้องระวังว่าอะไรที่มันอยู่บนเตาก็ต้องระวังอะไรที่มันอยู่ใต้เตาก็ต้องระวังเออไอ้ใต้เตานี่ก็น่าเป็นห่วง หลายบ้านที่เป็นตึกแถวที่เราเคยไปตรวจคือเป็นท่อน้ำเป็นทางระบายน้ำหลังบ้านแล้วก็ปิดเอาฝามาปิดแล้วก็เอาเตาไปตั้งบนท่อน้ำอันนี้ก็เป็นอัปมงคล รุนแรงเหมือนกัน เท่ากับว่าข้างล่างเตาเนี่ยมีมีน้ำอยู่ เอออันนี้ไม่ดีเสียหายทางเรื่องการเงินการทำมาหากิน ห้าม <coughs> นะ ห้ามอีกอันนึงคือห้ามเตาอยู่ลอยๆไม่มีขอบเขตไม่ได้ เตา บ้านเราชอบมีเตาไทยเตาครัวไทยครัวฝรั่ง ใช่ไหมเออไอ้ครัวฝรั่งอยู่นอกบ้านเอาไว้ ไว้ผัดไว้ทอดอะไรเงี้ยทอดปลาอย่างเงี้ยแล้วมันที่โล่งๆหมดเลยไม่มีไม่มีขอบเขตแบบนี้เป็นอัปมงคล คือเหมือนพี่รอนบอกว่าเตาเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้หญิงในบ้าน สมมุติถ้าเรามีเตาสองตำแหน่ง ที่มันแยกกันนะชัดเจนหรือว่ามีสองครัว ชัดเจนแบบนี้ สร้างโอกาสหรือว่าสร้างเงื่อนไขที่ทำให้มีเจ้าบ้านผู้หญิงสองคน เข้าใจนะพูดอย่างนี้ไม่ต้องอธิบาย บางทีสามีไปมีภรรยาข้างนอกเพราะว่ามีเตาสองหัวสองเตา คือองค์ประกอบมันจะมาพร้อมกันมันจะมาเสริมกันเช่น มีสองเตา มีห้องนอนซ้อน มีห้องซ้อนห้องในห้องนอน อย่างเนี้ยมีตำแหน่งส้วมอยู่ในดอกท้อ หรือว่าส้วมอยู่ใน เอส อี อย่างเงี้ยมันก็จะทุกอย่างมันจะค่อยๆชี้ไปแล้วมันก็จะเพิ่มโอกาสที่จะมีมากขึ้น พอเราไปตั้งเตาสองเตาปุ๊บมันก็ยิ่งเป็นเร่งให้มันมีสองบ้าน อันนี้คือตัวอย่าง อืม นะเพราะฉะนั้นใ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 นการตำแหน่งในการตั้งเตาเนี่ยตัวเตาเนี่ยจะต้องตั้งทับอัปมงคล เผาความเป็นอัปมงคล นะส่วนปากเตาไอตัวที่ควบคุมไฟทั้งหมดจะต้องหันหาตำแหน่งมงคล พลังที่เข้ามาเป็นพลังที่เป็นมงคลพลังที่เผาเป็นพลังที่เป็นอัปมงคล นะเพราะฉะนั้นเตาเนี่ยจะไม่เหมือนตำแหน่งตออื่นๆเพราะเตาจะต้องตั้งทับอัปมงคล แล้วก็หันหามงคล วันนี้ไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวครั้งหน้าติดไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาอาจจะเล่าให้ฟังว่าถ้ามันทับตำแหน่งมงคลแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะเช่นมันทับเจริญจะเกิดอะไรขึ้นทับ หมอจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมีอาจารย์สอนไว้เดี๋ยวอธิบาย แต่ว่าอันนี้เอาเอาสโคปแบบนี้ก่อน อันนี้คือขั้นแรกเบสิกเลยคือสมมุติถ้าเราไม่รู้เรารู้แบบแค่นี้คือตั้งเตาทับอัปมงคลหันหามงคลใช่ไหม ทีนี้ ตรงไหนล่ะ อ่ะมันจะต้องเริ่มต้นจากตรงไหนพี่เราเคยบอกแล้วถ้าจะพูดถึงตำแหน่งให้ดูจากกลางบ้าน เพราะเราดูจากกลางบ้านไปก่อนว่าทิศที่เป็นอัปมงคลเราอยู่ในทิศไหน นะมันมันมีความซับซ้อนเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง เช่น ครัวเนี่ยจริงๆครัวควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งมงคล แต่นี่สมมติถ้าครัวอยู่ในตำแหน่งมงคลแล้วเราเอาเตาไปตั้งในครัว เตานั้นมันก็จะทับตำแหน่งมงคลไปด้วย ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นมันเลยมีวิธีการใช้เขาเรียกไท่จีเล็ก ถ้าเลือกครัวเราเลือกครัวให้มันอยู่สมมติถ้ามันอยู่ในบ้านนะเมื่อก่อนแต่ถ้ามันอยู่นอกบ้านง่าย เราก็ตัดจบไป ถ้าอยู่นอกบ้านแล้วมันอยู่ในตำแหน่งมงคลได้ด้วยยิ่งดี นึกออกไหมวัดจากกลางบ้านออกไป วัดออกไปปุ๊บอ่ะสมมติมันอยู่ในมงคล อ่ะอย่างนี้โอเคสมมติคนแปดคนหมายเลขตะวันตกแล้วกันบ้านกำลังฮิตในยุคแปดคือบ้านเสือบ้านวัวอย่างเงี้ย พอบ้านเสือบ้านวัวเนี่ยตำแหน่งที่เป็นมงคลก็คือหมายเลขแปด ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะใช้ตำแหน่งมงคล ในการตั้งคนตะวันตก เตาก็จะอยู่หลังบ้านพอดีตรงกลางเหมือนบ้านท่านอาจารย์เห็นไหมทุกหลังเลย เตาก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ หรือไม่งั้นมันก็ต้องมีฟังก์ชันอื่นเช่นมันบังคับโดยห้องน้ำมันบังคับโดยห้องครัวนะ ห้องครัวกับโต๊ะกินข้าวห้ามอยู่ไกลกัน ถ้าเอาครัวไว้นอกบ้านนะสมมุติถ้าเรามีเราแยกได้แล้ว เราก็จะไม่ดีไซน์ให้โต๊ะกินข้าวอยู่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งเสือ ครัวอยู่ฝั่งมังกรเลยอย่างนี้ ก็ไม่ดี อาจารย์แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เย็นนะ อาจารย์บอกว่าถือกับข้าวมาแล้วมันเย็น แสดงว่ามันไกล <laughs> ใช่ไหม เออ ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครัวกับโต๊ะกินข้าวจะต้องอยู่ใกล้ๆกัน